นะคะคุณเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยเดินหน้าในการเอาผิดคนที่ออกมาร่วมชุมนุมก่อนหน้านี้อย่างเช่นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะคะรวมไปถึงคุณลูกนัดด้วยคุณแรมโบ้บอกเลยนะคะว่าคนพวกนี้เนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมายเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าเป็นคนที่เชิญชวนให้คนเนี่ยออกมาร่วมชุมนุมผู้ชุมนุมมีทั้งอาวุธมีทั้งระเบิดเยอะแยะมากมายไปร้องทุกข์กล่าวโทษแกนนำเอาไว้แล้วด้วยนะคะลองไปฟังรายละเอียดบางช่วงบางตอนจากคุณแรมโบ้อีสานค่ะ
ผมเองได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับแกนนำและเจ้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งรัดดำเนินคดีกับม็อบ ที่ก่อกวนรายวันอยู่ที่ดินแดงอย่างเต็มที่ขยายผลไปถึงว่าใครเป็นคนผลิตระเบิดเหล่านี้วัตถุระเบิดเหล่านี้ นะครับมีใครอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าใครเป็นนายทุนเส้นสายธุรกิจธุรกรรมทางการเงินคือใครต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเอามาลงโทษให้ได้ผมจะดูว่าคนเหล่านี้สมคบคิด ในการร่วมมือกับม็อบ จลาจลม็อบเผาบ้านเผาเมืองม็อบที่กำลังนะครับก่อความรุนแรงขณะนี้แม้กระทั่งการไปเผาทำลายซุ้มเฉลิมพระเกียรติเผาทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ต่างๆ คนเหล่านี้ต้องโดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง คือวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเจี๊ยบอมรัตน์เตี้ยหลังม็อบไม่ว่าจะเป็นสสก้าวไกลคนไหนที่เข้ามาร่วมในการชุมนุมคนเหล่านี้เนี่ยพฤติกรรมเห็นชัดเจนว่าไปประกันกับคนที่นะครับโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดนคดีนะครับเรื่องของการเผาทำลายก่อวินาศกรรมที่จับกุมไปคนเหล่านี้ก็ไปประกันให้หมดนะครับแม้กระทั่งแกนนำที่ โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายๆคนสสก้าวไกลก็ไปประกันตัวให้หมดนั่นคือการสมรู้ร่วมคิดด้วยและยิ่งมาอยู่ในม็อบในท่ามกลางการชุมนุมเนี่ยดำเนินคดีทันทีนะครับดำเนินการเรียบร้อยเอามาเข้าคุกเข้าตารางให้ได้ครับแม้กระทั่งสสก็ไม่ไว้หน้าครับ
นี่คุณแรมโบ้สิบทิศบอกผมตรวจสอบหมดนะเส้นทางการเงินใครอยู่เบื้องหลังอะไรก็แล้วแต่เอาหมดสสผมก็ไม่เว้น
ครับ วันนี้ผมก็ตรวจสอบฮะ
<laughs>
แต่ว่าตรวจสอบลอตเตอรี่วันนี้
อ๋อทำไมคะ
หวยออกนะฮะ
อ๋อวันนี้หวยออก